ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับคนนะคะสู่ช่องเจสซี่ค่ะ วันนี้อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นี้เช่นเคยนะคะแต่ว่าอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ที่เรียกได้ว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนั่นเองนะ ซึ่งเซิร์ฟไต้หวันนะคะ ถ้าใครเล่นเนี่ยก็จะรู้ว่าเขาห่างจากไทยอยู่ประมาณนึง แต่ไม่ได้เยอะเท่ากับเซิร์ฟจีนเนาะก็อันนี้เอาว่าให้มาดู meta เซิร์ฟไต้หวันละกันว่ามันเป็นประมาณไหน ซึ่งตัวละครเหมือนจะห่างกับเราประมาณ 2 ตัวก็คือมีเมลสกาดนะคะ แล้วก็มีเฮลเฟมใช่ไหมอันนี้คือเป็น top เซิร์ฟเลยนะคะ พลัง 37 ล้านทั้งคู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมันขนาดไหนนั่นเอง เอ็นเนี่ยมาเซิร์ฟจีนก็มาแล้ว เซิร์ฟไต้หวันก็มาแล้ว เซิร์ฟไทยก็มาแล้วนะ โอ้โห ต้องไปเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วไหม เฮ้ย มีด้วยเหรอวะ อ่ะ ไม่เป็นไร ยังไงถ้าใครอยากรู้แล้วนะคะ กดไลค์คนละ1ไลค์นะ แล้วก็ไปตู่กันเลย Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest นะคะที่ถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้ในส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะจ๊ะ ที่สำคัญผ่อนนานถึง 10 เดือน เพราะบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและออนไลน์ เติมเกมถูกเติมง่ายเติมไว บริการ 24 ชั่วโมงต้องที่ Richman Shop มาทุกคนนี่คือเซิร์ฟไต้หวันนะ 36 ล้านนะซุยริวโบลอส มีอะไรเนี่ยเกวินนะเฮลเฟมคิงเนาะแล้วก็เป็นในส่วนของนี่อะตอมิกนะฮะซึ่งก็รู้ๆกันอยู่เนาะสำหรับตัวพวกนี้นะเราก็มีเหมือนกันนั่นเองนะก็คิดว่าไม่ได้ห่างจากเซิร์ฟไทยมากมีแค่เมลสกัดมั้งซึ่งเดือนหน้าเมลสกัดลงมานะแต่ว่า เจ๊ไม่แน่ใจว่าจะเอาหรือเปล่านะก็หัวบังหรือเปล่าทุกคนขยับตัวให้หน่อยได้ไหมได้อะ นี่ฮะก็มีเมลสกัดด้วยนะแล้วก็ ฝั่งซ้ายมือเนาะมีเมลนะคะฝั่งขวามือเนาะก็จะเป็นในส่วนของ ซุยริวนั่นเองนะซุยริวได้หมดถ้าสดชื่นไม่ใช่นะฟันมาแล้วฮะจากอะตอมิกเปิดมาจากทางซ้ายมือนะ6 ล้านหวานเจี๊ยบนะแล้วฟันไล่กับใกล้เคียงกันมากนะสองคนนี้คือเก่งใกล้เคียงกันนะนี่เตะไปแล้วฮะจากทางเกวินนะฮะมีอาวุธเฉพาะด้วยนะเตะไปติด stun นะแสดงว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีเกวินนะฮะ อย่างนี้นะฮะอย่างนี้ก็หวานจ้วยสิฮะอย่างนี้หวานจ้วยสิฮะเฮลเฟมปาดไป ติดเผาไหม้พิเศษกันเป็นแถวนะแล้วคิงบัฟมาจังหวะนี้อะตอมิกน่าจะมีเปิดต่อนะฮะเปิดอยู่เปิดต่อเปิดอีกนะคะน้องเกลวิ่งไปแล้วน้องเกลวิ่งไปเตะ stun ก้านคอนะ stun เพิ่มนะแล้วโอ้เซลคูโอ้โหคือเกลวินเขาได้เปิดทั้งทีมจริงนะ อันนี้คือ มาแล้วฮะโบลอส ไม่ใช่โบลอสนะเมลสกัดเนาะมีคนบอกว่าเมลสกัดมันชุบได้ใช่ไหมจะไม่ชัวร์ว่าเมลสกัดชุบได้มันคือร่างก่อนหน้าหรือมันคือร่าง UR นะซึ่งเดือนหน้าเมลสกัดเราเตรียมตัวจะเข้าแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะเอาหรือเปล่าแต่ว่า คือเมลสกัดมัน combo กับแฟตได้ไงมันจะเป็นระเบิดแบบระเบิดบทขยี้ใช่ไหมแต่เจน่าจะไม่เอามั้งเดี๋ยวรอดูใครจะเอามาคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะคะจะเอาเพราะอะไรนะมาช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยเจตัดสินใจอยู่นะ หมดเงินเยอะละ หมดเงินเยอะละรอลอกการบ้านเพื่อนดีกว่านะฮะมาคิงบัฟมาแล้วค่ะจังหวะนี้รู้สึกว่าทางซ้ายมือนะคะที่เป็นโปรไฟล์เกวินเนี่ยได้เปรียบนะคะโดนดองคิยงมาแล้วค่ะจากทางฝั่งกาโลรีบไปไหนเอ่ยรีบไปไหนเอ่ยพี่นะรีบไม่มาแต่เมื่อวานเอาไม่ใช่นะนี่ฮะเมลสกัดก็ไม่ธรรมดานะคะดองดองไล่โจมตีกลับมา4ล้าน5แล้ว13ล้าน damage เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครนะคะแล้วก็ทืบเท้าไปจังหวะนี้ต่อยไป นี่ฮะกระดูกหักแล้วซ้ำ18ล้าน damage แล้วซ้ำอีก13ล้าน damage ซ้ำอีกโอ้โหพระเจ้าช่วย ใครยืนอยู่ยืนเอายืนต่อไปเลยนะคะส่วนผมขอนอนก่อนเอาไม่ใช่ นี่ก็จะนอนอย่างเดียวเลยโอ้โหมาคิงบัฟมาได้เวลาทางฝั่งกาโร่นะฮะเอาคืนนะฮะปาดไปจากทางอะตอมิกไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีอ่อยให้นะคะไม่มียอมนะฮะปาดซ้ำไปอีก เจ็บอยู่เจ็บต่อนะคะและเจ็บเจ็บตัดไปนะแล้วโหเซโหโหฉีดมาจังหวะนี้ เฮ้ย ก็ดูเหมือน จะสูสีคู่คี่กันอยู่นะตอนแรกดูเหมือนทางฝั่งเควินนะคะได้เปรียบสุดๆนะคะแต่ตอนนี้คือทางฝั่งกาโร่ก็ไล่นะไล่โจมตีมาแบบ เอาเรื่องอยู่นะแต่ว่าเลือดแอบน้อยป่ะเหลือคนละแบบไม่ถึง10หลอดนะแต่ว่าฝั่งทางเกลวินนะคะซ้ายมือเนี่ยเลือดเหลือ10กว่าหลอดอยู่นะเอาแต่โดนระเบิดมาแล้วว่ะโดนระเบิดมาแล้วว่ะเอาฮะเฮลเฟมฮะปาดไปเจรอนะเฮลเฟมมันมีระเบิดเผาไหม้ไงแล้วก็รู้สึกว่าหลังเมตาแฟตมาเฮลเฟมยังได้อยู่นะเฮลเฟมหรือว่า จีนอตก็ได้นะคะเลือก2ตัวนี้ไม่ใช่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะใน2ตัวนี้เนาะคิงบัฟมาอีกแล้วจังหวะนี้ครับเด้งเลือดฮะเด้งเลือดนี่นะโอ้โห ได้อยู่นะได้อยู่นะเฮลเฟมฝั่งทางขวามือปาดมาจังหวะนี้เฮ้ยเราต้องตั้งชื่อแล้วปะเห็นคุณอีซี่แมนเขามีฉี่ตรงๆฉี่เฉียงเฉียงใช่ไหมเรามีอะไรดี เราสามารถเป็นอะไรขี้ตรงๆ <laughs> ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เลย เขามีฉี่ตรงๆมีฉี่เฉียงเฉียงเราอะไรฉี่เหินฟ้ากับฉี่ล่องนภาอะไรประมาณนี้ปะเราเป็นจอมยุทธไงเรามาสายจีนไง มาอะตอมิกปาดไปแล้วฮะเรียกเหมือนเดิมเหอะ <laughs> คนดูบอกกินข้าวไม่แซ่บเลยอ่ะพี่ผมกินข้าวอยู่พี่พูดอะไรเนี่ยโทษดีนะคะสำหรับใครที่กำลังกินข้าวอยู่นะ พูดไปเรื่อยนะคนไทยไปเรื่อยนะอะตอมิกปาดไปจังหวะนี้ แรงดีไม่มีตกนะฮะแล้วเหมือนจะได้เปรียบในส่วนของการที่มีเกลวินมาทำ stun เนาะแล้วก็มีระเบิดเผาไหม้นะฮะเป็นแบบเผาไหม้พิเศษจากทางเฮลเฟมด้วยนะซึ่งฝั่งตรงข้ามก็มีเฮลเฟมนะแต่ว่าดูเหมือนฝั่งนี้ยังจะได้เปรียบอยู่กว่าเพราะว่าทั้ง stun เนาะทั้งเผาไหม้อีกแล้วมีอะไรอะระเบิดอะไรอะระเบิดไอเนี่ยกดดันไม่ใช่กดดัน <laughs> ระเบิดอันเนี้ยระเบิดจากเมลสกาดอะ เขาเรียกอะไรเอ้ยลืมเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลย ไม่เป็นไร ลืมไม่เป็นไรฮะพูดเยอะเกินไปนี่ฮะตอมิกปาดมาจากทางฝั่งขวามือนะฮะไม่แรงดีไม่มีตกนะฮะแต่ว่า ฝั่งซ้ายมือฝั่งเกวินนี่คือแบบแข็งมากนะ คือเอาไม่ลงจริงนะฮะค่อนข้างที่จะ อยู่ครบทุกตัวทุกคนแล้วยังแบบดูดิอะตอมิกยังมีเลือด13หลอดโบลอสยังมีอีก13หลอดนะฮะ นี่ขนาดไม่ได้มีโล่นะคะ ก็ยังเป็นคอในส่วนของคอโบลอสอยู่เนาะเซิร์ฟไต้หวันนะฮะเซิร์ฟไต้หวันเซิร์ฟจีนก็จะมีเกริวเกริวใช่ไหมเพราะว่าเกริวเกริวอะไรอะเกริวเฉยๆนะฮะเกริวกันชุบนะเพราะว่ามันจะมีแบบในส่วนของอะไรอะ ไอตัว แฟตเนาะแล้วก็มันระเบิดมันแอบแรงอะถ้ามีเกริวมันก็แอบแบบช่วยในส่วนของการยืนเนาะยืนหยัดอะไรประมาณเนี้ยไม่ย่อท้อนะแล้วก็อะไรอะตัวนั้นนะที่ไม่มีไม่ย่อท้อนะไม่ย่อท้อของปีศาจเนาะ แต่ว่าเซิร์ฟไต้หวันยังแอบไกลอยู่นะตอนนี้คือห่างจากเราประมาณ 1-2 ตัวใช่ไหมเพราะเขามีเมลแล้วมีเฮลเฟมแล้วใช่ไหม ก็ดูไว้เผื่อแบบ เป็นดู meta ในอนาคตนะคะนี่ก็ top เซิร์ฟเนาะของไต้หวันเลยเนี่ยอุ้ยสูสีคู่ขี้สุดๆสูสีคู่ขี้สุดๆจังหวะนี้ขนาดมี stun นะเนี่ยแสดงว่าฝั่งทางขวามือนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะปาดมาจังหวะนี้ ปาดมาเฮลเฟมนะโหแล้วตอมิกไล่ต่อไล่อยู่ไล่ต่อนะโอ้โหแรงดีไม่มีตกจริงๆนะ เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆนะสำหรับทั้งสองทีมคือเนาะ37 ล้านใช่ไหม36 กับ 37 ล้านเนาะ เราเพิ่งถึง10 ล้านนะโอ้โหกว่าจะถึง30 ล้าน ไม่ใช่สิเขาไม่ใช่30ดิเขา300ไม่ใช่หรอ เราเพิ่งถึง10 ล้านเองเซิร์ฟไทยนะเดี๋ยว เพิ่งถึง10 ล้านเจ9 ล้าน9 ล้านมินเมเกือบถึง10นะฮะยังไม่ถึง10อีกนิดนึงจะถึงละ นะ ปาดไป อะตอมิกคมจริงๆนะคมจริงๆจริงๆอยากดูของเขามากเลยนะแต่ว่าอัดมาอันนี้อัดมาตอนเมื่อวันคืนวันอาทิตย์เนาะ ลืมดึกหลายง่วงนอน <laughs> ดึกเกินไปนะผมก็ง่วงสิครับพี่น้องจังหวะนี้ง่วงนอนก่อนไม่รอแล้วนะหลับ ไม่ทันได้เปิดดูของนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ถ้าสนใจเดี๋ยวเจมาหาแบบ เปิดให้ดูนะฮะพวก top เซิร์ฟอะไรเงี้ยว่าเขาใส่ของอะไรกันน่าจะเป็นแบบของแดงแหละทุกคนของแดงเนาะตอนนี้เรายังของทองอยู่เลยเวล85ปลดของแดงนะโฮเซโฮโคยิงฉีดกลับมาจังหวะนี้ โบราณเขาใส่อะไรวะทำไมแรงจังเลยมาฮะไล่มาจากเฮลเฟมนะเฮลเฟมนี่คือต้องมีนะ รู้สึกว่าเฮลเฟมนี่คือแบบจำเป็นอยู่นะเพราะว่าเซิร์ฟไต้หวันเขายังไม่มี G North ใช่ไหมเขาเพิ่งมาถึงเฮลเฟมเนาะ ก็เห็นใช้กันหลายตัวนะสำหรับเฮลเฟมเนี่ยระเบิดเผาไหม้เนาะก็ meta ตัวอะไรเข้ามาก่อนนะคะก็เป็น meta ช่วงนั้นไปเลยตัวใหม่ๆก็คือเหมือนแบบ เปลี่ยน meta เดือนละครั้งอะไรเงี้ยทุกคน1เดือน meta 1ตัว1เดือน meta 1ตัวนะคะถ้าไม่มีก็แพ้เขาอีกนะ แต่คิงนี่ดูทรงน่าจะอยู่ยาวๆอยู่นะจนกระทั่งถึงแฟตนั่นแหละเนาะ เจรอดูอยู่นะวันที่1เนี่ยเซิร์ฟจีนนะคะจะเข้าเนาะแฟตประกายแสงแฟชชี่แฟตนะคะเซิร์ฟจีนจะเข้าไปในส่วนของแฟตแล้ว ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงว่าถ้าเซิร์ฟจีนแบบจีนดั้งเดิมเนี่ยแฟดเข้าแล้ว meta จะเปลี่ยนไปขนาดไหน เพราะว่าตอนที่เจแบบทำคลิปครั้งที่แล้วไปมันเป็นแบบเหมือนมันไม่ใช่เซิร์ฟแบบมันไม่ใช่เซิร์ฟจีนปกติอะทุกคนเจก็ไม่ชัวร์ว่ามันคือเซิร์ฟอะไร ตอนแรกเจคิดว่ามันเป็นเซิร์ฟเถื่อน แต่ก็มีคนมาบอกว่ามันไม่ใช่เซิร์ฟเถื่อนนะ แต่มันก็ไม่ใช่เซิร์ฟจีนแบบจริงๆนะคะ เพราะว่าเซิร์ฟจีนจริงๆ ตัวละครใหม่มันเข้าวันที่1เหมือนกับเซิร์ฟเรานะ โอ้โห ผมก็ว้าวุ่นเลยดีทีนี้ ไม่รู้ว่าคือตัวอะไรกันแน่นะ เฮ้ยจริงๆเมลสกัดก็ถึกนะ มันแต่เท่าที่สังเกตมันไม่ได้ชุบป่ะ เท่าที่จะเห็น มันเหมือนระเบิดบทขยี้อย่างเดียวป่ะ เจไม่เห็นมันชุบเพื่อนเลยแฮะ หรือเจตาฝาด หรือมันชุบไปแล้วเจไม่เห็น แต่เจไม่เห็นจริงๆอ่ะ มีคนบอกว่าเมลสกัดมันชุบนะฮะ แต่ว่าน่าจะไม่ชุบนะ เพราะว่าดูจากทรงแล้ว มันไม่ได้ชุบเลยทุกคน เท่าที่เจดูนะ น่าจะเป็นร่างแบบร่าง ssr ป่ะ ssr บวกใช่ไหมที่มันชุบอ่ะ เพราะว่าร่างนี้เจไม่เห็นมันชุบนะ เหมือนมีแบบตีบทติดบทขยี้นะ แล้วก็เหมือนเท่าที่ดูมามันมีระเบิดบทขยี้ด้วย ซึ่งมัน combo กับแฟดได้นะ มาฮะ โอ้โห คือ ถึกเกิน เลือด 12 หลอดถึกอะไรเบอร์นั้นนะ เมลสกัดตี เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ โอเซโฮโคไล่มาจากทางฝั่งขวามือนะ ฉีด เฮ้ยเขาใส่อะไรทำไมมันแรงขนาดนั้นวะ ใส่เลือดเหรอ ไม่น่าใส่เลือดว่าแรงขนาดนี้ หรือเลือดออฟลองเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์เหรอ เฮ้ย โหดร้ายเกินไปปะ ไล่มาฮะ คิงบัฟมาจังหวะนี้เด้งเลือดอีกแล้วฮะ บัวลอสฝั่งขวามือเลือด10หลอดนะ ฝั่งซ้ายมือก็10หลอดเหมือนกัน เอาดิ สูสีคู่ขี้สุดๆนะ ตอนนี้คือเหมือนฝั่งขวามือแอบได้เปรียบนะ เพราะว่า เอ้ย ไม่ดิ แต่ตัว damage เขาแอบเยอะอะ จริงๆโบลอสนับเป็นตัว damage ได้ไหม ตีแรงเหลือเกิน ขอนับเป็นตัว damage ด้วยละกันนะ มีโบลอสนะ มีเฮลเฟมนะ แล้วก็ยังมีอะตอมิกอีกนะ ที่ เป็นโจมตีแบบ แล้วเป็นโจมตีหมู่ด้วยดิประเด็นนะโฮเซโฮโคนะฮะ อะตอมิกก็หมู่นะฮะ เฮลเฟมก็เหมือนติดสถานะพิเศษอีกนะฮะ โอ้โห เอาแล้วฮะ เอาแล้วฮะ มาดิจังหวะนี้ ฝั่งขวามือนะ ตอนนี้เริ่มได้เปรียบแล้วนะคะ เพราะว่าฝั่งซ้ายมือเหลือ3ตัว แต่โบลอสก็ยังเลือด โอ้โห คิงเลือด12หลอดนะคะ โบลอสเลือด9หลอด โฮเซโฮโคไล่มานะจังหวะนี้ ก็โอ้ย ก็แรงนะ target หมู่ด้วยดิประเด็น แต่ว่าตอนนี้คิง buff ไปน่าจะได้แค่เลือดนะ ไม่มีใครได้ passive หรือเปล่า ไล่ไปนะ โฮเซโฮโคฉีดไปอีกรอบหนึ่ง รู้สึกว่าโฮเซโฮโคฝั่งซ้ายมือไม่ได้แรงเท่าฝั่งขวามือนะ ฝั่งขวามือคุณฉีเฉียงเฉียงเนี่ยรู้สึกแรงกว่า ล่าสุดชื่อฉีเฉียงเฉียงเหรอ ใคร <laughs> คืออยู่ๆอยากเรียกก็เรียกนะ อยากตั้งก็ตั้งงงมากเหมือนกันนะ มาฮะ แล้ว เมลสกาจะสามารถ ช่วยกู้ศักดิ์ศรีครั้งนี้ได้หรือไม่ โฮเซโฮโคไล่มาแล้วฮะ จากฉีเฉียงเฉียงฮะ ฉีดไป โอ้โหไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตฮะแล้วคิงอ่ะยังได้ buff Hellflame อยู่ไงกับอะตอมิกไงแล้วตีหมู่ไง แต่ฝั่งนี้คือคิงไม่ได้ buff อะไรแล้วทุกคนฝั่งซ้ายมือคือคิงแบบคิง buff ว่าวนะฮะ buff ได้แค่เลือดไม่มีตัวไล่โจมตีนะ passive ไม่เปิดไม่ทำงาน เอาสิยังไงฮะยังไงฮะติดระเบิดเผาไหม้ ติดเผาไหม้พิเศษนะคะแล้วคิง buff มานะไม่มีเพื่อนออกมาเล่นนะคะมีแค่ buff เลือดเฉยๆนะคะแล้ว Hellflame นะจีเฉียงเฉียงไล่มาจังหวะนี้ ปาดไปเฮ้ยมันปาดตัวเดียวปะ Hellflame มันเหมือนไม่ได้ปาดหมู่นี่เมื่อกี้นี่ฮะปาดหมู่ของจริงมันอะตอมิกฮะปาดไปแล้วฮะจังหวะนี้ คิง buff มาอีกแล้วค่อนข้างได้เปรียบนะเพราะว่าตัว damage เขายังอยู่ครบไงประเด็น ฝั่งฉี่เฉียงเฉียง damage ยังอยู่ครบอยู่เลยฮะฝั่งฉี่ตรงๆนี่ไม่ไหวแล้วฉี่ตรงๆนี่คือติดอะไรสารพัดนะฮะดีบง debuff ฉีดมานะฮะจังหวะนี้ ก็เอาอะตอมิกลงอยู่นะเมื่อกี้ <laughs> โบลอสนะฮะเป็นตัว damage โบลอสใส่เลือดที่เป็นตัว damage นะฮะโอ้โหฉีดมาอีกแล้วจังหวะนี้ไม่เบานะ หรือว่าจะพลิกเกมพลิกเพราะโบรอสหรือไม่อย่างไรสรุปโบรอสขึ้น tier SSS tier SSS บวกนะฮะเพราะว่าฉีดแรงขนาดนี้เนี่ยฉีดหมู่ด้วยเนี่ยเป็นปีศาจด้วย สุดยอดนะฮะผมต้องเอาโบรอสกลับไปปั้นใหม่สินะ ตอนนี้กำลังพยายามปั้นแบบ ดองดองอยู่นะฮะปั้นดองดองกับปั้นคิงอยู่สงสัยต้องไปปั้นโบรอสนะ เดี๋ยวเปิด passive ให้โบรอสก่อนเปิดทักษะให้โบรอสนะโบรอสเขาเก่งเกินอยากเห็นของเลยครับ คิง buff มาจังหวะนี้ตอนนี้เหลือเฮลเฟมกับโบลอสนะฮะ3ตัวจากทางฝั่งฉี่ตรงๆเอ้ยฉี่เฉียงเฉียงนะมี3ตัวฉี่ตรงๆเหลือ2ตัวนะฮะคิงเหลือเลือด9หลอดนะฮะมายังไงฮะโดนเฮลเฟมไล่ตีไปทางฝั่งโบลอสนะจังหวะนี้ เจ็บอยู่นะฮะเจ็บขักอยู่แต่บอกฮูว่าสิเฮ็ดจังไดนะเอาไม่ใช่ มารู้สึกว่าโฮเซโฮโคทางฝั่งฉี่ตรงๆฉี่เฉียงเฉียงสิ ทางฝั่งฉี่เฉียงเฉียงเนี่ยเหลือเลือด7หลอดอยู่นะ ไล่มานะโฮเซโฮโคฝั่งฉี่ตรงๆเนี่ยเลือดไม่เหลือแล้วนะฮะ ปิ่มๆแล้วนะฮะเลือดจะหมดหลอดแล้วนะฮะ คิง buff เพิ่มเลือดมาจังหวะนี้นะแล้วฉีดไปโฮเซโฮโคจากทางฉี่ตรงๆนะฉีดมา แรงแรงเหมือนเดิมนะคะโอ้โหแล้วตอนนี้คือสูสีคู่ขี้มาก เป็นคู่ที่แบบ ถ้าไม่ดูมาแล้วว่าใครชนะนี่คือดูตอนนี้คือดูแทบไม่รู้เลยนะคะว่าใครจะเป็นคนชนะเพราะว่าสูสีกันเกินไปนะฮะสุดๆเนี่ย แต่ว่ารู้สึกว่า ฝั่งฉีเฉียงเฉียงนะคะเลือดโบลอสยัง6หลอดอยู่เลยไงยังมีเลือดขาวอยู่นะ แต่คิงฝั่งฉี่ตรงๆก็ไม่ธรรมดานะคะ7หลอดนะฮะ มาดูดีว่าใครจะชนะนะแล้วเหลือตัว buff heal นะคะกับโบลอสสู้กันนะเรียกได้ว่าเป็นศึกแห่งโบลอสนะฮะเซิร์ฟไทยมีอะไรเซิร์ฟไทยก็จะเป็นศึกโกริบาสใช่ไหมถ้าฝั่งปีศาจหรือว่าศึกปู่บอมนะฮะศึกดองดองนะฮะไม่ฮะเซิร์ฟไต้หวันบอกที่นี่เราไม่ทำกันแบบนั้นที่นี่เราศึกโฮเซโฮโคนะฮะฉีดไปจากทางโบลอสเนี่ยจังหวะนี้ ติดกระหน่ำด้วยนะทางฝั่งฉีเฉียงเฉียงนะมาคิง buff อีกละเพิ่มเลือดนะ เด้งเลือดไปเด้งเลือดมานะแล้วตัว damage เหลือตัวเดียวก็สนุกดีนะสนุกอีกแบบนะเรียกว่าลุ้นมากๆนะดูดิคือมันสูสีมากอะทุกคน นี่ฮะใครที่ไม่ได้ดูตอนต้นแล้วข้ามมาตอนนี้คอมเมนต์บอกได้นะคะว่าใครชนะถือว่าเดาไง ทายได้ลง10 บาทได้เลยเนี่ยทางฝั่งทางนู้นลง10 บาททางฝั่งนี้ลง20นะเอา อะไรกันเนี่ยปะโถเอ้ยสักพักก็โดนแบนนะเล่นพนัน <laughs> ไม่ได้สิไม่ได้ ฉีดมาโฮเซโฮโคจากฉี่ตรงๆฉีดมาแล้วคิง buff เลือดให้ต่อนะจังหวะนี้ ยังไงฮะใครจะไปก่อนใครจะไปหวันก่อนจังหวะนี้นะเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวเลือกข้างไม่ถูกโอ้โห เอาฮะฉีดตรงๆยิงคิงหายไปแล้วฮะ คิงหายไปแล้วฮะจังหวะนี้ฉีดตรงๆนะ โบลอสเลือด4หลอดนะ โบลอสฉี่เฉียงเฉียงเลือด4หลอดแล้วนะฮะแต่ว่าคิงฝั่งฉี่ตรงๆเลือด6หลอดขาวนะฮะ buff มาแล้วฉีดโฮเซโฮโคฉีดโอ้โห ศึกโฮเซโฮโคของจริงนะแล้วฝั่งนี้ติดกระหน่ำด้วยไงคิง buff นะ buff มาอีกแล้วฮะเด้งเลือดนะฮะจังหวะนี้ เด้งเลือดแล้วฉีดอีกรอบฮะ มาฮะฉีดไปแล้ว ทนได้หรือไม่นะเลือด3หลอดขาวนะฮะแล้วได้ passive กลยุทธ์หรือไม่อ๋อได้ไปแล้ว อันนี้ฉีดกลับไปนะ มาฮะมาฮะคิงไม่ใช่คิงโบลอสใครตายก่อนคนนั้นแพ้นะโบลอสใครตายก่อนคนนั้นแพ้ไอฝั่งฉีดตรงๆเอ้าจบแล้วนะโอ้โหหมด turn เรียกได้ว่าสู้กันแบบ turn สุดท้ายจริงๆนะคะก็เป็นทางฝั่งฉี่ตรงๆนะ37เดี๋ยวหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านนะ377ล้านนะคะแล้วก็ทางฝั่งฉี่เฉียงเฉียงนะคะ369ล้านนะคะก็สู้กันมาได้แบบดุเดือดนะถือว่าสมศักดิ์ศรีนะคะของที่หนึ่งเขาแบบสู้กันจนหยดสุดท้ายจริงๆทุกคน เอาดิไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยเราจะมีโอกาสได้แบบ ได้สู้ถึงตรงนี้ไหมนะเพราะว่าของเจนี่คือโดนโกลิบัสยิงจิ้วจิ้วนะแตกตาย <laughs> โดนบุบอมนะต่อยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเรียบร้อยค่ะตายไม่เคยยืนได้สู้ถึงนานขนาดนี้มาก่อนนะก็เป็นประมาณนี้ละกันเนาะพาแวะมาดูนะคลิปเริ่มนานแล้วพาแวะมาดูศึกเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยนี่ก็ ทางฝั่งโกลิบาสใช่ไหมที่มีโกลิบาสก็ได้ไปนะซึ่งเจยังไม่รู้เลยว่า skill โกลิบาสอะไรแต่ว่าเดี๋ยวคิดว่าเดือนหน้าก็ได้รู้นะคะวันที่1เฮ้ยโกลิบาสอะไรก่อน <laughs> เมลซากานะทุกคนโอ้โหคนดูก็ไม่แก้เลยอ่ะคนดูไม่บอกเลยอ่ะใครจะเปิดเมลสกานะฝากมาคอมเมนต์บอกหน่อยเปิดไหมเปิดเพราะอะไรเนี่ยนี่มาไปประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เราเจอกันใหม่มื้อมือเจออาย